กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุขคนสุหมองสุบอน พบพ่อกับสองน้องแคทคือเก่าพี่น้องในยามสวยๆเนาะ เอากะสิลงคลิปซ่าแน่นอนมื้อนี้พี่น้อง เพราะว่าลูกชายก็ไข้อยู่เบิดคืนพี่น้องเอ้ย น้องอาติบ่สบาย พาสุบน้ำมาปกหัวให้ ไอคิงออกบูดบูด ไปซักวัคซีนมาเมื่อวานนี้พี่น้องเอ้ย ซักวัคซีนสองเข็ม บัดซัก ซักสุดก่อนนี่ผัดบ่ไข้ ซักสุดก่อนนี่ผัดบ่ได้ไข้ผัดไปซักอีกเมื่อวานผัดว่าไข้เตะไข้แตน ตาสิโตน เลือดมองซักแล้วก็ออกพี่น้องเอ้ยถอดเข็มออกแล้วเลือดสัตว์บูดออก ในขาน่ะ เขาก็เอาเซมบัตทาให้ เซมบัตทาให้ แล้วก็จะว่าให้เอาหวานหวานหางจระเข้ ทาเขาก็หักทาให้ โบอยู่พี่น้องเอ้ยไข่คือเก่า ไข่อยู่เบิดคืน กระโตก็ยังแหมอยู่พี่น้องเอ้ย ปกผ้าให้บางๆ สุบน้ำมาปกหัวให้ไข่แน่ เก่งกับบ่แหมปันใด แต่บ่ทันได้เสร็จโตให้นั้น คิงฮ้อนพี่น้อง แต่สิโตนลูก อยู่ทางฝั่งไทยจักเข็มพี่น้องจังขบ วัคซีน จักเข็มจังขบ ซักจักเข็มเนาะ ได้ซักเถื่อละสองเข็มคือทางฝั่งลาวอยู่บ่หรือว่าแนวใด เม่นมาบอกเฮานี่เด้อเนาะพี่น้อง อันนี้นะ ซักเถื่อละสองเข็มเถื่อละสองขาพี่น้อง สามเถื่อซักเลยหกเข็มเลยพี่น้องยังบ่ทันได้ครบ ยังอีกเถื่อหนึ่ง รอบสุดท้ายนี่แห่งสามเข็มว่าซั่น สิพาลูกไปซักอยู่บ่ซักมาเลย ไข่โตแหมแปะๆพี่น้องเอ้ยสงสารเด็กน้อยเนาะเว้าก็บ่เป็น คันผู้ใหญ่เฮายังว่า นอนก็บ่ค่อยเป็นหลับเป็นตื่นโตแหม นอนซะลูกนอนซะ โดยโดย คนเคยเว้าเคยปากโยนบ่เว้าได้พี่น้องเอ้ย อัน ให้เบาไข่ไปซื้ออันนั้นมาติดให้ อันแผ่นติดโหลดไข่เล็กน้อยนะเนาะพี่น้อง เบิ่งลูก นี่ โคตรแพงเลยพี่น้อง แผ่นละห้าสิบบาท เนี่ย ติดแล้วมันเบิดเลยเนาะพี่น้องเนี่ยมันแปรแล้วมันเบิดเลย มันดูดเบิดเลย แผ่นละห้าสิบบาท เออลูกมักเท้าอยากกินโนนบ่ลูกบ่กินโนนอีแม่บ่ คนเคยอ้อเคยอันเว้าน้ำพ่อน้ำแม่กะจูนบ่เว้าบ่ปาก โตหอนแห้ง ตาสิโตนลูก บังลูกบัง นอนซะลูก นอนซะเด้ออีแม่เช็ดโตให้เด้อ ดูดมือ นี่อีแม่เช็ดโตให้เลย จะน้อยอีแม่เช็ดโตให้อีกเด้อลูกเด้อ เอายาให้กินนะพี่น้อง กินข้าวแล้วก็กินยา ให้กินเครื่องบวงน้อยเครื่องบวงน้อยๆนะพี่น้อง สอนซา ยาแก้ปวด ก็เจ้าให้มานั่นแหละยาแก้ปวดหมอเพิ่นให้มาถ้ามีอาการไข้ ให้กินยาแก้ปวดเพิ่นว่า เอาก็เอาให้กิน กระโตก็ยังแหมอยู่ อาจสิบ่ได้ยินเนาะพี่น้องเนาะเสียงอาจสิคอยกะผิดพลาดประการใดกะขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้อง เมื่อคืนนี้ก็บ่ได้นอนเบิดคืนคนบ่เคยขี้ไห้กะลุกมาไห้เทื่อหนึ่งเมื่อคืนนี้ ไข้ขึ้นแห้ง ใช่หรอก ใช่บักเท้าเจ็บแห้งบ่ลูกบ่ ถ้าเจ็บขาแห้งบ่ลูก เออ นอนกะบ่เป็นหลับเป็นตื่นพี่น้องปกตินางสีเป็นคนนอนดน เฮ้อ อายันขาเบิ่งลูกยันขาให้ป้าลุงเบิ่งดู ยันขาเบิ่งดู เสร็จเอาพี่น้องบ่ได้อาบน้ำให้มื้อเช้านี่ แต่ว่าซักยามาเมื่อวานนี่นะอาบพี่น้อง กินข้าวกินหยังแล้วเลย แม่ใหญ่มั่งอาบให้ มื้อนี้นะบ่ได้อาบให้มีแต่เสร็จ คนหู คนหูก็กลายเป็นคนขี้หาย นะลูกเนาะ เอาผ้าขึ้นมาปกเจ้าของเหียงลูก นอนกอดผ้า เอาผ้าขึ้นมาเหียงลูกนะ เออ เบิ่งลูกเบิ่ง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  เบิ่งเบิ่งถ้าเอาขึ้นมาเหียงผ้าบักหำนี่ เสร็จน้ำมูกพี่น้อย เสร็จน้ำเขามาใส่ แต่พอและแม่เพิ่นบอกเนาะ เสร็จน้ำเขามาใส่เพิ่นว่า บ่ม่วนพี่น้องเอ้ย ตาเจ็บแห้งบ่ลูกบ่ โดยลูกโดยโดยโดย สงสารลูกพี่น้องเอ้ย ชูชู ชูชูครับเดี๋ยวก็หายครับ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง กา ขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยเนาะที่คอยติดตามรับชมคอยเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจ เฮาก็อาจสิลงคลิปช้าแน่เพราะว่าน้องอาติเพิ่นบ่สบายเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อคืนนี้เฮาก็บ่ได้นอนเบิดคืน เปลี่ยนกันกับเบาไข่ อันเม่นมาบอกเฮานี่เด้อพี่น้องว่าอยู่ทางฝั่งไทยน่ะ จักเข็มจังครบฉีดวัคซีนนี่เนาะพี่น้องเนาะ จักเข็มเพิ่นจังครบ เวลาฉีดมาก็มีไข้มีหยังอยู่บ่เนาะพี่น้อง เฮาก็อยากรู้เนาะ อันนี้ฉีดมาเพิ่นว่าไข้เบิดคืน แต่ว่ารอบก่อนนางบ่ไข้เลยเด้พี่น้อง หรือว่าเป็นนำแบบมือหมอบ่มือหนักมือเบาบ่พี่น้องหรือว่าแนวใดก็เม่นมาบอกเฮาในเด้อเนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่คอยเป็นห่วงเป็นใยคอย เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้มาตลอดเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เบิ่งลูกเบิ่ง อิหยังในมือเจ้านี่เบิ่ง โอ้ย เฮ้อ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  พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องแคทหน่อยเด้อ เพื่อเป็นแรงเชียร์แรงใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุขคนสบายดี